สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel ครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมซัมซุงนะครับ ตัวนี้ สี่สิบ นิ้วนะครับ เอ่อ รุ่นนะครับ UA สี่ศูนย์ ดี ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ การนะครับ ภาพซ้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ สักครู่นะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาทำการถอดนะครับ สายแพรนะครับ นี่ครับ ใส่ครั้งนี้เข้าไปแล้วครั้งนี้ลอยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูภาพกันครับ ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ก็เหมือนจะเสียงสองข้างครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่เน้นในภาพซ้อนก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ ก็สังเกตนะครับคำว่า ckv นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ckv ตัวนี้ได้ได้ซ่อมลำโพงด้วยนะครับ เพราะว่าดูท่าทางไม่รอดนะครับ รุ่นพวกนี้ นี่ครับ ckv หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะอยู่ตรงนี้ครับ นับตรงนี้ก่อนครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่ ckv หนึ่ง วี หนึ่ง วี สองนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ประมาณนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเมื่อวัดนะครับ มันก็มาโผล่ที่ผมมาร์กไว้นะครับ ก็จะอยู่ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่สายลำโพง นี่ครับ ผมจะมาร์กไว้อยู่ประมาณนี้ จากนี้มานี่ครับ ซูมไม่เห็นใกล้ๆนะครับ ที่วัด อาร์ คูณหนึ่งครับก็คือ ก็คือวัดตรงนี้ครับจี้มา อาร์ คูณหนึ่งก็จี้มานี้ ก็จะวัดได้ประมาณตรงนี้เส้นแรกเส้นแรกตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสุดแค่ตรงนี้ พอใจใช่ไหมครับ ก็ได้ทำการปิดนะครับ เดี๋ยวปิดดูนะครับ มันจะสั่นๆนะครับเพราะถือเพราะความสะดวกครับ ตอนนี้ผมได้ทำการปิดแล้วครับ ckv สามจุดเลยครับ หกตัวเลยครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูครับ ปรากฏว่าไม่ซ้อนแล้วก็แบ่งเขตเส้นแบบนี้ครับ คือว่าไม่ได้ครับ นี่ครับ พอเจอแบบนี้หลายคนถอดใจแล้วครับ ว่าปิดแล้วทำไม่ได้แล้ว ผมก็ถอดใจครับนี่ครับ เดี๋ยวจะมาลองหลายวิธีดูครับ แบบนี้ก็ไม่ได้ครับเป็นเส้น แนวนี้เลยครับ ไม่ผ่านครับ เดี๋ยวผมจะไม่ถ่ายนะครับว่าจะทำแบบไหนต่อแต่ว่าจะถ่ายตอนมันใช้ได้ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมครับตอนนี้ก็ถอดใจแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวลองดูครับโอ้ย หลงดีใจครับ ชัดแล้วนะครับแต่ว่ากลายเป็นคราบดำแค่นี้ครับ นี่คือความเสี่ยงนะครับต้องเข้าใจนะครับเวลามาทำ ว่าบางครั้งอ่ะจออาจจะเสียแล้วนะครับ เราก็แค่ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าครับโอเคครับตอนนี้ ชัดนะครับแต่ว่ามีแถบดำเดี๋ยวลองแก้ไขอีกทีครับ ภาพชัดเป็นแถบสีดำนะครับตอนนี้ แถบสีดำหายแล้วครับภาพชัดนะครับแต่ ความสว่างกับความทึบของภาพครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่งยังแบ่งกันอยู่นะครับ สังเกตดีครับ ความสว่างของภาพครึ่งจอนะครับนี่ครับเห็นไหมจะมีเส้นอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะแก้ไขนะครับนี่คือก็ถือว่าดีมากเลยนะครับตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ไม่เกี่ยวกับ ckv เลยครับที่แปะๆนะครับ นี่ครับ การที่แปะแล้วช่างท้อผมก็ จะคืนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ลองดูครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเอามิเตอร์ ชี้ก่อน แปะหลายอย่างนะครับเนี่ยจนย้ายแล้วย้ายอีกนะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชครับ เห็นปลายๆไหมครับซึ่งมันจะอยู่ระหว่างตรงนี้ครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับ ckv ตรงนี้นะครับ โอเคครับถ้าเกี่ยวอาจจะเกี่ยวสักเส้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้สมบูรณ์แบบครับ เส้นก็ไม่มีเลยนะครับ ปกติผมคิดว่าจะมีเส้นนะครับ ปรากฏว่า ckv นี้ผ่านมองข้ามไปเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำยังไง โอ้โห ดีใจกับลูกค้านะครับ วันนี้หิ้วมาสิ <laughs> ผมจะถอดใจตั้งแต่เครื่อง เครื่องที่ อันนี้เครื่องที่สอง เครื่องแรกไม่ไม่ได้ครับ เมนบอร์ดเสีย แอล จี ที่บอร์ดชอบเสียนะครับ ต้องต้องหาเปลี่ยนครับ ตัวนี้เปลี่ยนไปรู้สึกว่าเมนบอร์ดจะเหมือนเดิมแต่นี่ซัมซุงนะครับ บอร์ดนี้เลยครับ โอเค ตอนนี้จะมาบอกครับว่าทำจุดไหนครับ ดูอะไรครับ ซูมไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวเอามิเตอร์ ผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้นะครับ ก็ดูตรงนี้ครับ ซึ่งมันจะอยู่ระหว่างตรงนี้ครับ ซึ่งไม่ใช่ ซี คิว เอฟckv อยู่ตรงนี้ หก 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 เส้นนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดเครื่องครับตอนนี้ เดี๋ยวมานับดูกันครับจะต้องถ่ายเป็นภาพนิ่งเก็บไว้ครับ เดี๋ยวมันคาดเคลื่อนก็จะหลงทางครับ สิ นี่ครับ สังเกตว่าจะปิดไปทั้งหมดห้าเส้นนะครับ เดี๋ยวค่อยมานับกันครับว่ามีเส้นอะไรบ้าง ครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆ ซูมสุดได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวจับโฟกัสหน่อยครับ ก็เดี๋ยวผมจะเขียน mark ไว้ให้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งเก็บไว้ มือเดียวนะครับ ขออภัยด้วย แล้วก็ติดกรอบด้วยมือถือจับยากหน่อย โอเคครับผม ก็บางคลิปนะครับ ท่านผู้ชมทำตามอาจจะยากนะครับ อย่างตัวนี้ผมก็ถอดใจนะครับ ว่าจะส่งคืนนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าได้จอแบบสภาพเนียบๆเลยครับ ไม่มีเส้นกวนเลยนะครับ หรือเส้นแดงๆอะไรประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะประกอบลองครับ แล้วผมจะเขียนพิมพ์เอาไว้ว่าเส้นเท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะครับ จะเป็นตัวหนังสือแปะไว้ในคลิปนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนครับ ครับ ผมก็คงจะได้แถมลำโพงครับ ว่าแตกครับ กรอบนี้แตกแน่นอนครับ อันนี้ต้องงัดขึ้นครับ งัดเอาเหล็กออกเพราะติดกาว จะเจอขอบแตกครับ โอเคครับ สองข้างเลยครับ เดี๋ยวยังดูภาพกันต่อครับ อันนี้ยังรู้สึกดีใจแทนลูกค้าจริงๆครับ นี่ครับ สวยกิ๊บเลยครับ ไม่มีตำหนิเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมซ่อมลำโพงแล้วก็เปิดเครื่องลองไว้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม สวยมากครับใสกิ๊กเลยครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะได้นะครับ จากการถอดใจนะครับ สวยมากครับ ตอนนี้ก็เหลือซ่อมลำโพงแล้วครับ ไปซื้อกาวครับกาวหมดกาวมันแห้งครับ โอเคครับผม ครับเรื่องลำโพงไม่ต้องพูดถึงครับไปทุกตัวครับ ตอนนี้ก็มา ทำกันครับ